ขอบคุณมากครับที่ทุกคนมากันวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่งาน The Touch นะครับผมหลายๆคนอาจจะงงว่า The Touch หายไปไหนครับ The Touch ไม่ได้หายไปไหนครับ The Touch กลับมาแล้วครับผมขอเสียงปรบมือให้ The Touch หน่อยครับผม แล้วก็ต้องบอกว่า คราวที่แล้วที่เรามานะครับเราก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่คนมาเยอะครับแล้วก็มีหลายชั้นใช่ไหมครับแล้วก็คนน่ารักเต็มไปหมดเลยนะครับผม ขออภัยที่เสียงแหบครับผม มันเป็นอย่างนี้ครับ ก็ หลายท่านก็อาจจะงงว่าช่วงนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับก็ที่จริงแล้วผมไม่มีอะไรมากครับช่วงนี้ก็แค่ถ่ายละครนะครับแล้วก็รอโปรโมทหนังครับผม มีใครได้ดู teaser หนังผมบ้างไหมครับ Mind Memory 1.44 พื้นที่รักใช่ไหมครับผม อยากจะขอได้ไหมหยุดเวลานี้ไว้อยู่อย่างนี้ไปนานๆอยากเก็บความทรงจำที่มีเธอข้างฉันอีกสักพักได้หรือเปล่า ได้แต่ขอให้ฟ้าหยุดระยะวินาทีนี้ให้นานๆปล่อยฉันได้ชื่นใจ กับความสุขใจที่เราได้ไกลกัน ซึ่งผมร้องด้วยนะครับผมอาจจะดูอยู่ข้างห้อง เหมือนเคยทุกครั้งที่เจอกันมีความจริงที่ฉันไม่เคยบอกได้แต่เก็บซ่อนความในใจคนเดียว ได้ทุกวัน รู้ตัวว่าฉันไม่มีสิทธิ์เลยไม่เคยอยากล้ำข้ามเส้นไป ได้เป็นเพียงแค่เพื่อนคนหนึ่งก็ดี มาเท่าไร ได้อยู่ตรงนี้ฉันก็พอเข้าใจว่ารักเธอไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็คุ้มที่เธอเฉียดมาใกล้ๆกันอยากจะขอได้ไหมหยุดเวลานี้ไว้อยู่อย่างนี้ไปนานๆอยากเก็บความทรงจำที่มีเธอข้างฉันอีกสักพักได้หรือเปล่า ได้ขอให้ฟ้าหยุดระยะวินาทีนี้ให้นานๆปล่อยฉันได้ชื่นใจ กับความสุขใจที่เราได้ไกล กัน ฟังไปแล้วท่อนหนึ่งน่าจะร้องมาได้ต่อนะครับ ยังกลัวที่ฉันพูดความจริงความเป็นเราที่เข้ากันดีอยู่อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เรา ต้องไกลกัน ฉันเลยไม่ขอไปวุ่นวายไม่ทำลายเรื่องนี้ให้ต้องพังได้แต่แอบรักเธอคนเดียวในใจ ฉันก็พอได้อยู่ตรงนี้ฉันก็พอเข้าใจว่ารักเธอไม่ได้ มันก็คุ้มที่เธอเฉียดมาใกล้ๆกันพร้อมกันอยากจะขอได้ไหมอยู่เวลานี้ไว้อยู่อย่างนี้ไปนานๆอยากเก็บความทรงจำที่มีเธอข้างฉันอีกสักพักได้หรือเปล่า ได้แต่ขอให้ฟ้าหยุดระยะวินาทีนี้ให้นานๆปล่อยฉันได้ชื่นใจ กับความสุขใจที่เราได้ใกล้กันขอเสียงให้คุณพัดหน่อยเร็ว ใครจะไปกินจีของผมบ้างครับวันนี้ ได้แต่ขอให้ฟ้าหยุดระยะวินาทีนี้ให้นานๆปล่อยฉันได้ชื่นใจ กับความสุขใจ อยากจะขอได้ไหมอยู่เวลานี้ไว้อยู่อย่างนี้ไปนานๆอยากเก็บความทรงจำที่มีเธอข้างฉันอีกสักพักได้หรือเปล่า ได้ขอให้ฟ้าหยุดระยะวินาทีนี้ให้นานๆปล่อยฉันได้ชื่นใจ กับความสุขใจที่เราได้ไกลเธอ ได้ไกลเธอ ว้าวว้าว ว้าวว้าว สุขใจที่ฉันได้ไกล เธอ กลับบ้านแล้ว ร้องเพลงหนังทำเป็นงง เพลงอะไร ฉันไม่เคยฟัง เนี่ยเหงื่อแตกเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย คืออย่างนี้ครับเพลงนี้ขอบคุณครับพี่ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงชื่อเพลงว่าเฉียดครับเฉียดแบบอย่างเงี้ยแบบเฉียดเฉียดแบบ เงี้ย คืองี้ครับ พี่เบลสุพลร้องไว้ครับถ้าเกิดใครอยากฟังเวอร์ชันที่เพราะกว่าผมนะครับไปติดตามที่พี่เบลด้วยนะครับผมเป็นเพลงประกอบหนังภาพยนตร์เรื่องแรกของผมครับก็ที่จริงใครที่แบบ เหงาเนาะมีใครเหงาบ้างครับวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ผมเหงามากเลยบอกเลยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะเคยมีภาวะเหงาบ้างหรือถ้ามีแฟนแล้วก็ดีไปครับแต่ถ้าเกิดสมมติมีใครที่ยังเหงาหรือว่า อยากมีความหวังทั้งเรื่องความรักนะครับก็อย่าลืมไปดูครับวันที่ 23 จำได้ครับ วันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ครับก็ อาทิตย์หน้านี้แล้วนะครับที่ อันนี้จำไม่ได้ พารากอนครับผมที่พารากอนนะครับก็อย่าลืมไปดูไป สนุกสนานกันได้นะครับ22สิที่เป็นงานใช่ไหมครับแต่23ได้ดูทั่วประเทศเลยนะครับก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผม 1.44 พื้นที่รัก My Memory ครับ